สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สายด่วนนะครับ ปู่อุบลอยู่ในสายนะครับ ปู่ว่านะครับ ด่วนเด้อบ่าวเฒ่านะครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนด่วนนะครับท่านผู้ชม เปลี่ยนอีหยังจังมาฟังนำกัน ตอนนี้ปู่อยู่ในสาย กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับผม คือว่าด่วนๆ มีหยังเนาะครับปู่
อันนี้งวดมันดับ 4 กับ 8 เด้อ
ดับ 4 กับ 8
แม่น
8 เขาเจ้าคือดังแต่คือจะมาดับ
เออ เขาเจ้าดังไปโลด
แต่ว่าปู่ดับ
ดับ งวดก่อน 2 กับ 6 มีจักตัวบ่
งวดก่อน 2 ปู่ว่า 2 กับ 6 ดับ
ตั้งก็บ่มี
เอา แต่ว่าปู่คือให้เด่น 4 บน
เอาคำนวณทีเก้า
<laughs> ฟ้าวแม่นบ่
เออ มันบ่ได้ตั้งไว้ทุกหลักกันนะ
ครับผม
มันตั้งสามหลัก ตั้งสามแบบใส่กัน
ครับ บาดนี้คือแจ้งผมนี่จะให้เปลี่ยนชุดบนใหม่บ่ปู่
หมดชุดเลย หลักสี่
หลักสี่เปลี่ยนใหม่หมดชุดบน และล่างนี่เปลี่ยนบ่
หลักร้อย เหลือแต่หลักร้อย
เหลือแต่หลักร้อยห้า
แม่น
ละบนนี่ ไอ้ละล่างนี่เปลี่ยนบ่
ข้างล่างคงที่
คงที่ ตัวใดคงที่ล่างนี่
ครับ ห้ามกลับอีก
ตัวใดคงที่ย้ำให้เอฟซีอีกทีนะ ล่างเนี่ย
65 เม็ดเดียว
65 เม็ดเดียว ถือว่า
แม่น
ปู่อุบลให้บ่าวเฒ่าตั้งแต่ต่องวดเด้อพี่น้อง ตั้งแต่ออกวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ กลางคืนมาปู่ก็ปล่อยให้บ่าวเฒ่าเลย ล่างเม็ดเดียว 65 นะครับ เพราะว่างวดที่แล้วปู่ให้ 43 เม็ดเดียว <coughs> ชุดบน เลยฝากโทรมาบอกบ่าวเฒ่าว่าเปลี่ยนยกชุดแม่นบ่ปู่
แม่น
ครับ
ข้างบนเด้อบาดนี่
ดับตัวใดปู่ บนนี่ดับตัวใด
4 กับ 8
4 กับ 8 8 นี่มาบ่ บนนี่ 8 บ่มาแม่นบ่
มา 2 กับ 6 มาบ่ ว่าหั่น
บ่มาปู่
เออ ทั้งล่างทั้งบนเลย
ครับ
บาดนี้ 4 กับ 8
4 กับ 8 ไม่มาบน
เนี่ย แม่น สูตรที่คำนวณสูตรนี่มันหาหลักเลขดับนะ มันบ่ได้คำนวณเป็นสูตรตัวนี้
ครับ วิ่งตัวใด 4 บาดนี้เปลี่ยนวิ่งตัวใด 4
เปลี่ยน 4 ออก ข้างบนหลัก 10 วิ่ง 1
วิ่ง 1
แม่น
ตัวเดียวบ่ปู่
ตัวเดียว
วิ่ง 1 ตัวเดียว
แม่น
ครับ บน
จับคู่เด้อ
ครับผม
17
จับคู่ให้จักคู่ปู่
คู่เดียว
จับคู่ 17
เม็ดเดียว
ครับ เม็ดเดียว
แม่น
เอา บ่มีหนึ่งอื่นเลยบ่ 17 เม็ดเดียวนี่บ่
เม็ดเดียว เม็ดเดียว
ครับ หลักร้อยคือ
5
ครับผม หลักร้อยคือ 5
แม่น
สามตัวก็จะได้ 517
517
517 เอา คือไปตรงเลขดังเขาเจ้าแท้ละปู่
ดังที่ไหน
เขาเจ้าได้มา 751 บ่ หรือตัวใด
ที่พญาบึงไหม มันได้ 71 715 มั้ง
บ่ปู่ ของปู่ได้ 517
15 เอ้ย 517
ของปู่หลักร้อย 5
แม่น
หลักร้อย 5
715
เน้นตัวเดียวคือ 17
เน้นตัวเดียว 17
ครับ เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนก่อน ดับหยังปู่
4 กับ 8
ดับ 4 กับ 8 บน
ดับทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับ ดับบนล่างเลยบ่ปู่
แม่น
โอ้ ล่างวิ่ง 6 เนาะปู่เนาะ
ล่างวิ่ง 6 จับคู่ 65 เม็ดเดียว
ครับ วิ่งล่าง 6 65 ยังเหมือนเดิม 65 บ่เปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยน บ่เปลี่ยน
นะครับ ไอ้นี่ชุดที่ปู่ให้ต่องวดนี่ 4 ดับ
ดับ 4 กับ 8
ครับผม เน้นให้ 17 ตัวเดียว
เน้น 17 ตัวเดียว
ครับผม เอา
517 เขามาส่งให้มื้อนี้บ่าวเฒ่า
อะไรครับ
517 เขามาส่งมื้อนี้สองชุด
สั่งลอตเตอรี่ไปบ่ปู่
สั่งเขามาส่งมื้อนี้ 65 หยิบสองใบ
ครับ
10 ชุด
65 นี่ได้ 22 ใบ
แม่น
ครับ ได้ 10 ชุดกับอีก ได้เพิ่มอีกสองใบ
แม่น
เอา ท่านผู้ชม คือ 4 เนี่ย ที่ปู่ให้ต่องวด 40 41 43 48 46 49 เนี่ย หลัก 4 นี่คือ
เอาแล้ว มันมาดับอยู่นี่แล้ว
ติดดับ
เลขติดเลขดับ 4 กับ 8
ครับ เอา ท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันนะครับผม บ่ได้ไปเอาเลขไผมาแม่นบ่ปู่
เดี๋ยวไปปู่คนคือปู่นี่ ปลาคือปู่นี่ ผมบ่เคยซื้อให้คนอื่นแม้แต่ตัวเดียว แต่ละงวด
ท่านผู้ชม
ปู่ก็คือเสียเงินเจ้าของก็สำบายใจดี
ครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งนำกันนะครับผม เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม อันนี้ของงวดเก่านะครับ 43 ตรงๆ นะครับ อันนี้ชุดที่ปู่ให้ต่องวดครับ ล่าง 65 บนหลัก 4 นะครับ ปู่ว่าชุดบนนี้ 4 ดับนะครับ โทรมาเปลี่ยนนะครับ
4 กับ 8
4 กับ 8 ดับทั้งบนทั้งล่างบ่ปู่
แม่น
นะครับ
สองแล้วหกบ่มีจักตัวแม่น
ครับ เอาเปลี่ยนเป็นวิ่ง 1 บน แม่นบ่ปู่ ครับ 17 เม็ดเดียว หลัก
เม็ดเดียว
หลักร้อย 5 แม่นบ่ปู่
517
ครับ ชุดสามตัวที่ให้ไว้นี่ก็เปลี่ยนบ่ปู่
เปลี่ยน เปลี่ยนเบิดเลยทั้งชุดน่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชม ชุดสามตัว ชุดนี้ก็เปลี่ยนแม่นบ่ปู่
เปลี่ยนเบิดเลย
เหลือแต่ 5 เป็น 517 เม็ดเดียว
517 อย่างเม็ดเดียว
517 ตัวเดียวท่านผู้ชมนี่ 4 กับ
นี่ว่าเบิดแผงเหลือแต่หลักร้อย 5
เหลือแต่หลักร้อย 5
แม่น
ครับท่านผู้ชม 4 กับ 8 ดับบนล่าง
4 กับ 8 ไม่มีทั้งบนทั้งล่าง
ล่างยังเหลือเหมือนเดิม ยังเหลือ 65 เหมือนเดิม ไม่ต้องกลับ
เหลือเม็ดเดียว
พี่น้อง ชุดนี้ปู่ก็บ่เอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ ชุดติด 4 เหลือแต่หลักร้อยนี่ครับ ชุดนี้ปู่บ่เอา สองชุดนี้เลย ชุดบนที่มี 4 นี้ไม่เอานะครับ เหลือแค่ 17 เม็ดเดียว หลักร้อยคือ 5 517 นะครับ ดับ 4 กับ 8 ดับบนล่าง 4 กับ 8 ดับบนล่างนะครับ ล่าง 65 เม็ดเดียววิ่ง 6 จะเปลี่ยนอีกบ่ปู่นี่เลยจังได
มันก็ตายสาเดียวบอกเอฟซีเลย
<laughs> บ่ได้ไปเอาเลขไผมาแม่นบ่
โอ้ย บ่เคยซื้อเลขคนอื่นเลย บ่เคยได้เงิน
อันนี้มาคำนวณได้ทีหลังบ่หรือจังไดคือได้ 17 เนี่ย
แม่น มาเฮ็ดสูตรนี่เขาว่านี่
ครับ
มันออก 5 มันออก 5 เด้อ สิเขียนให้เบิ่งเด้อ
ครับผม
ก็ 95 นี่ 95 นี่
ครับ
เด้อ
ครับ
5 แล้วก็ 6 นี่ 6 แล้วก็ 7 นี่
เดี๋ยวเด้อปู่เด้อ ไหนปู่ คือได้มา 17
นี่เด้อ
ครับ
แล้วก็ 95 5 6 7
ครับ
7 แล้วก็ 8 ลงมาลุ่มนี่
ครับ
8 แล้วก็ 9 ลงมาอีกนี่
ครับ
9 แล้วก็ 0 นี่ออกซ้ายมือ
ครับ
0 แล้วก็ 1 นี่
ครับ
1 แล้วก็ 2 นี่ 2 แล้วก็ 3 นี่
ครับ
3 แล้วก็ 4
ครับ
นี่ 5 นี่ 65 นี่ เนี่ย
ครับ
65 นี่ นี่ มันจะออกไว้บาดนี่ 5 นี่ มันจะหลักร้อยไว้ 517 นี่ 17 มันอยู่แจ้งมุมเลขเก้าตัวนี่
ครับผม
ออกมานี่ก็ ออกมาก็ 3 แล้วก็ 4 4 ขึ้นมานี่ก็ 5 ปุ๊บเป็น 65
ครับ ก็เลยได้ 517
ก็คือ 17 นี่
ครับ เอา
8 กับ 4 นี่ดับเลย
8 กับ 4 นะครับ 8 ดับบนล่างนะครับ ปู่อุบลบอก 8 ดับสนิทเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาปู่ บ่าวเฒ่ารบกวนส่ำนี้แหละครับผม
เอาเขียนให้ดูก่อนนี่
ครับผม กราบขอบบุญขอบคุณครับผม
ครับ เจริญพร
ครับ สาธุปู่ ให้เฮงๆ
บอกแม่
ครับ
แม่หมูไปซื้อ เมื่อคืนนี่ฝันเลย เมื่อคืนฝันดี
เอา 65 หลายๆ
แม่น
ฝันดีว่าจังไดล่ะปู่
ฝันว่าพระอยู่นำกันนี่ เพิ่นย่างมา
ครับ
ย่างมาเพิ่นเอาบักเขียบน่ะ
ครับ
หน่วยใหญ่นี่
ครับ
เอามาวางไว้ เอา คือ มันคือมาวางไว้จังซี่ ว่าสิลุกไปเอา
ครับ
บัดนี้ย่างไปบักเขียบนั่น มันจุกมันออกแล้ว มันแตกง่าออกจังซี่
ครับ
มันง่าออก ง่าออกก็ แล้วมันเต้า เต้า เต้าก็ซื้อหนึ่งพอดี
ครับ
แบบวิ่งว่ามาขอกินขนมงวดเดียว 3 4 น่ะ
ครับ เอา คือตี คือว่า คือตีจะตีไหนได้ 65
ฮะ 65 แม่นบ่
บ่ ปู่ฝันว่าได้ ฝันว่าเพิ่นเอาบักเขียบมาให้แค่นี้บ่ครับ
แม่นบ่ อันนี้เสี่ยงลอตเตอรี่เบิด นั่นล่ะ
อ๋อ เสี่ยงลอตเตอรี่ 65
แม่น
เอา ครับปู่ครับ สาธุปู่ครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม นะครับท่านผู้ชม สายด่วนจากปู่อุบลนะพี่น้อง ปู่ว่าแจ้งนะครับ ชุดบนกับ 4 ที่ให้ที่แรกติดดับพี่น้อง 4 กับ 8 ดับบนล่างนะครับ ให้บนวิ่ง 1 นะครับ 17 เม็ดเดียว หลักร้อย 5 เหมือนเดิม 517 นะครับ ดับ 4 กับ 8 ดับบนล่าง ล่างวิ่ง 6 65 เม็ดเดียว ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับ กราบขอบคุณขอบคุณปู่ สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะพี่น้องเนาะ ครับ พ้อกับแอดมินบ่าวเฒ่าคลิปหน้า สวัสดีครับ